สวัสดีครับ สวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอการดวลตัวต่อตัวหมัดต่อหมัดสำหรับแบ็กซ้ายคนใหม่ของ 2 ทีมยักษ์ใหญ่อย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ตอนนี้เป็นที่สนใจของบรรดาสื่ออังกฤษทุกสำนัก รวมถึงกูรู commentator ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าการเสริมทัพครั้งนี้มันบ่งบอกถึงการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้ที่เข้มข้นมากๆนะครับ อย่างหงแดงเนี่ยตอนนี้ปิดจบไปแล้วนะครับมิลอสเคอร์เคสที่ได้ตัวมาจากทางบอร์นมัธ40 ล้านปอนด์นะครับ คลิปนี้ออกอากาศไปน่าจะมีการชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าปิดจบแล้วเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางฝั่งของสาวกเดอะค็อปทุกคนครับที่ได้ตัวมิลอสเคอร์เคสส่วนทางด้านเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เซ็นสัญญากับรายานเอ็ดนูริ แบ็กซ้ายทีมชาติแอลจีเรียจากวูมตันเบรเลอร์สนะครับ40 ล้านยูโร สัญญา 5 ปีนะครับแล้วก็มีการปล่อยลงสนามไปแล้วนะครับสำหรับเวทีชิงแชมป์สโมสรโลก คงได้เห็นฟอร์มการเล่นนะครับบนสนามหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สื่ออังกฤษเฝ้าจับตาฝีเท้าและความสามารถนะครับว่าเขาจะสามารถยกระดับให้กับแมนซิตี้มากน้อยเพียงใดนะครับนี่คือ2แข้ง ที่สื่ออังกฤษบอกว่าจะมีผล ต่อการลุ้นแชมป์ต่อการคว้าแชมป์ของหงส์และก็เรือโดยตรงด้วยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ต้องการจะเสริมด้วยกันทั้ง2ทีมแล้วก็มีการเสริมพร้อมๆกันในตลาดรอบเดียวกันครับเดี๋ยวเราจะมาดูจุดเด่นจุดด้อยนะครับวัดกันหมัดต่อหมัดดวลกันตัวต่อตัวนะครับ ก็เดี๋ยวร่วมวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จากตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปเริ่มกันที่คนแรกครับมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายคนใหม่ของลิเวอร์พูลครับ หงแดงได้ตัวมาในราคา40ล้านปอนด์นะครับทั้งที่บอร์นมัธเนี่ยต้องการมากกว่านั้นอยู่ที่45ล้านปอนด์แต่หงปิดจบได้ในตัวเลขนี้ต้องถือได้ว่าเคี่ยวพอตัวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับคือทุกอย่างมัน win-win บอร์นมัธก็โอเคกับราคานี้ ตัวนักเตะเองก็อยากจะมานะครับเพราะว่ามีลูกพี่อย่างโซโบสไลรออยู่ด้วยนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ ของมิลอสเคอร์เคส ริชาร์ดฮิลส์นะครับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลก็เคยมีบทบาทสำคัญนะครับในการดึงตัวเคอร์เคสมาร่วมทีมบอร์นมัธในช่วงปี 2023 นะครับทำให้ความสัมพันธ์ ค่อนข้างราบรื่นนะครับทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะฮะ ตอนนี้ เคอร์เคสก็เป็นสมบัติ อันล้ำค่าของลิเวอร์พูลไปที่เรียบร้อยนะครับเหตุผลที่หงแดง เลือกเคอร์เคสเป็นแบ็กซ้ายคนใหม่ ก็แน่นอนครับน่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในเวทีพรีเมียร์ลีกสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาเคอร์เคสลงสนามให้กับบอร์นมัธทั้งหมด 28 เกม และทำได้ 2 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ และเป็นหนึ่งในผู้เล่นของบอร์นมัธที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงนะครับในแผงรับ ร่วมๆกับดีนเฮาเซนนะครับที่ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด เคอร์เคสเองก็เป็นหัวใจหลักสำคัญ ในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเกือบช่วยให้บอร์นมัธเนี่ยได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กเมื่อซีซั่นก่อนแต่ก็พลาดเป้าไปอย่างน่าเสียดายอย่างไรก็ตามครับอนาคตของเคอร์เคสนั้นสดใส อายุยังน้อยแต่ร้อยความสามารถนะครับเส้นทางสดใสและก็ยาวไกลลิเวอร์พูลก็เลยเลือกมิลอสเคอร์เคสเข้ามาเติมความสดใหม่ให้กับแบ็กซ้ายของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกุนซืออาร์เนอร์สล็อตเองก็รู้ดีตระหนักดีว่าถ้าไม่เสริมอาจจะเป็นจุดบอดสำคัญที่ทำให้พวกเขาพลาดแชมป์ก็ได้เพราะว่าเขาเองก็รู้ว่า คอสตาซิมิกัสนะครับแบ็กซ้ายสเกลเซอร์กรีซเนี่ยไม่ดีพอสำหรับการเป็นตัวจริงในขณะที่ตำแหน่งตัวจริงที่เคย ถูกจับจองมานานหลายปีหลายซีซั่นอย่างแอนดรูว์โรเบิร์ตสันนะครับคือเขามีคุณภาพคับแน่นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าร่างกายมาโรยรานะครับเป็นยากำลังจะหมดอายุอันนี้คือเรื่องจริงที่ต้องยอมรับมันก็เลยมีการเสริมทัพตรงนี้40 ล้านปอนด์แลกมาด้วยมิลอสเคอร์เคสผมว่ามันน่าสนใจ ต้องชื่นชมการทำการบ้านของทีมงานกุนซืออาร์เนอร์นะครับที่ไม่ได้มองข้ามณตรงจุดนี้แล้วต้องการเลือกตัวผู้เล่นที่มันเข้ากับสไตล์การทำทีมของเซอร์อาร์เนอร์จริงๆนะครับคำถามต่อมานะครับความเหมาะสมกับสไตล์การเล่นของเคอร์เคสเหมาะไหม กับลิเวอร์พูลในยุคของกุนซืออาร์เนอร์เอาตรงๆถือว่าเหมาะนะครับกุนซืออาร์เนอร์ก็มองขาดแน่ว่าเด็กคนนี้จะช่วยยกระดับการเล่นของทีมได้จริงๆนะครับเคอร์เคสเนี่ย เป็นแบ็กซ้ายที่มีความดุดันเกรี้ยวกราดนะครับชอบในการปะทะ และมีความเร็วความคล่องตัวความว่องไวในการเล่นทั้งรุกแล้วก็รับ เรียกได้ว่าสอดคล้องกับการทำงานของเซอร์เนอร์เป็นอย่างมาก ผมลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ความคิดเห็นของสื่อหลายๆสำนักเลยเลือกเฉพาะสื่อน้ำดีนะของทางฝั่งอังกฤษเนี่ยแทบจะแบบ 95% พวกเขามองว่ามิลอสเคอร์เคสเนี่ยเหมาะสุดๆกับบทบาทแบ็กซ้ายคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลเหล่านี้ นั่นก็คือเป็นแบ็กซ้ายสปีดต้นจัดสายบุกสายลุยสาย fighter ซึ่ง กุนซืออาร์เนอร์ชอบแบบนี้เขาต้องการแบ็กซ้ายที่วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดตลอดทั้งเกมและเคอร์เคสเองก็เป็นคนคนนั้น กุนซืออาร์เนอร์ต้องการแบ็กซ้ายแบบติดเทอร์โบเวลาบุกคือบุกสุดทาง fighter สุดตัวนะครับวิ่งให้มันสุดจริงๆจนถึงสุดเส้นหลัง ผนึกกำลังร่วมกับปีกซ้ายของทีมซึ่งมิลอสเคอร์เคสก็เป็นคนคนนั้นถ้าใครได้ดูฟอร์มการเล่นของเขากับตอนที่อยู่กับทางบอร์นมัธเนี่ยมันชัดเจนเลยว่านี่คือสายบู๊สาย fighter ตัวจริงนะครับและเหมาะกับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลในยุคกุนซืออาร์เนอร์เป็นอย่างมากที่ต้องการตัวช่วยเป็นตัวรุกตัวพิเศษช่วยงานทางด้านของเกมแดนกลางและข้างหน้า อีกจุดหนึ่งต่อมาสื่ออังกฤษมองว่า มิลอสเคอร์เคสเนี่ยได้ใจ กุนซืออาร์เนอร์แบบเต็มๆตอนที่เล่นให้กับบอร์นมัธคงจะเห็นได้ว่าเขาอาจจะดูตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่เป็นแบ็กซ้ายที่ตัวเล็กคู่แข่งอาจจะมองว่ามิลอสเคอร์เคสเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่ตัวไม่ใหญ่แต่จริงๆเนี่ยใจเขาใหญ่มาก เป็นแบ็กซ้ายที่แบบ กูก็ไม่กลัวมึงนะฮะกล้าแลกกล้าชนกล้าบู๊ ไม่สนด้วยว่าข้างหน้าจะเป็นปีกจัดจ้านขนาดไหนกูสามารถชนได้ใส่เดียวหมดไม่สนลูกใครนะครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่ กุนซืออาร์เนอร์เองชื่นชอบและก็โปรดปรานในสไตล์ของมิลอสเคอร์เคสแล้วยังเป็นแบ็กซ้ายที่แบบ เวลาเล่นเกมรุกเนี่ยไม่ได้วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวแต่ยังมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมในการเปิดบอลครอสบอลถือว่าแม่นยำพอตัวอาจจะไม่ถึงขั้นแบบ 100% แบบไม่เคยมีอะไรผิดพลาดเลยแต่ก็อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 90% ในการผ่านบอลแม่นยำและอายุวัยเพียงแค่นี้มันคือการลงทุนระยะยาว ของลิเวอร์พูลครับ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วยไม่หายไปไหนมิลอสเคอร์เคสนี่แหละคือเบอร์หนึ่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงเสียงจริง ซึ่งกุนซืออาร์เนอร์ได้เลือกแล้วด้วยสไตล์แบบนี้ไม่มีทางที่เขา จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองถาวร ในมุมของสื่ออังกฤษ บอกเลยว่าตำแหน่งนี้ลิเวอร์พูลเสริมโหดครับ โหดทั้งราคาคือราคาได้มาแบบไม่แพง40ล้านปอนด์ในยุคนี้ถูกเหมือนได้เปล่าในขณะเดียวกันได้แบ็กซ้ายที่ดีสุดอีกคนหนึ่งของเวทีพรีเมียร์ลีกและเป็นแบ็กซ้ายที่แบบ น่าจะเข้ากับนิสัยใจคอ character ของกุนซืออาร์เนอร์ได้เป็นอย่างดีทั้งในเรื่องของพลังบวกวิ่งไม่มีหมดสายบู๊ใจสู้ทุกจังหวะและเก่งในเรื่องของเกมรับและรวมถึงเกมรุกด้วยเรียกได้ว่าค่อนข้างครบเครื่องขึ้นอยู่กับว่าในการปรับตัวของเขาจะทำได้เร็วแค่ไหนเร็วผลประโยชน์ที่ได้รับก็ส่งตรงไปถึงลิเวอร์พูล ถ้าช้านะครับอาจจะทำให้เดอะค็อปเป็นกังวลแต่เชื่อว่าคงไม่นานครับในการปรับตัวเขาระเบิดฟอร์มเก่งได้เหมือนกับตอนที่อยู่กับบอร์นมัธได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะเร็วขึ้นในแง่ของการปรับตัวเพราะปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านมันพร้อมมากกว่าตอนที่เขาอยู่กับบอร์นมัธครับขอแสดงความยินดีกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับที่ได้แบ็กซ้าย ตรงสเปคน่าจะถูกอกถูกใจเหล่าเดอะค็อปทั่วโลกนะครับทีนี้ จากมิลอสเคอร์เคสเราไปดูคู่แข่ง จากทางฝั่งของแมนซิตี้แมนซิตี้เขาเปิดตัวรายานเอ็ดนูริไปแล้วนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมของเป๊ปและก็ทีมงานครับคืออย่างที่บอกครับว่าซิตี้เนี่ยมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่มาช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ ตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือว่าตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ย งานของเป๊ปมักจะให้ความสำคัญตรงนี้เพราะว่าเขาอยากจะได้วิงแบ็กที่สามารถช่วยเหลือในทุกๆด้านของทีมนะครับเป็นแบ็กที่ยืนชิดริมเส้นได้เป็นแบ็กที่ครบเครื่องทั้งเกมรุกเกมรับเป็นแบ็กที่สามารถเปลี่ยนแนวทางตัวเองได้ตลอดเวลาเป็นแบ็กอยู่ในช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งเป็นปีก และเขาอยากจะได้แบ็กที่สามารถเล่นทั้งปีก วิงแบ็กและแบ็กซ้ายรวมถึงเป็นปีกที่เป็นปีกในปีกนอกคือเรียกว่าเอาง่ายๆครับ คนคนเดียวทำได้หลายบทบาทเป๊ปชอบแบบนี้คือก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปหลายปีที่ผ่านมาเป๊ปเคยมีแบ็กซ้ายที่คิดว่าใช่และต้องใช่แน่ๆอย่างแบงชแมงเมนดี้จำกันได้ไหมครับแบงชแมงเมนดี้แบ็กซ้ายสายลุยแต่น่าเสียดายที่ว่าเขามีปัญหาเรื่องของนอกสนามจากนั้นก็ลองให้โอกาสหลายคนจนกระทั่งมายอสโกกวาดิโอแต่เราก็ได้เห็นแล้วว่ายอสโกกวาดิโอเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายสายบุก ธรรมชาติคือบุกเต็มที่ แอสซิสต์ก็ได้ยิงประตูก็ดียิงประตูสำคัญได้หลายๆอย่างเพียงแต่ว่าจุดอ่อนของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เกมรับเกมรับเขายังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรมันก็เลยนำมาซึ่งการซื้อตัวใหม่ แล้วเป๊ปเองก็เลือกรายานเอ็ดนูริเขาเองเนี่ย ในเวลาที่คุมแมนซิตี้เขาต้องอ่านเกมคู่แข่งอยู่แล้วเขาต้องเจออยู่แล้วว่านักเตะคนนี้ฝีเท้าความสามารถเป็นแบบไหนเข้าขั้นระดับไหนและสามารถเล่นให้กับทีมเขาได้หรือไม่ จนกระทั่งเขาไปเตะตารายานเอ็ดนูริในช่วงปี 2 ปีหลังเขามองเลยว่าโอ้โหแบ็กซ้ายคนนี้เหมาะสำหรับเรือใบสีฟ้าเป็นอย่างมากเป็นแบ็กซ้ายที่เพียบไปด้วยเทคนิคเปี่ยมไปด้วยทักษะและความสามารถที่สูงส่ง และที่สำคัญคืออายุไม่เยอะไงครับคือมันสามารถใช้งานได้อีกหลายๆปีรายานเอ็ดนูริเนี่ยอายุเพียงแค่24กำลังพอเหมาะพอเจาะกำลังเดินเข้าสู่ในช่วงพีคของ นักฟุตบอลอาชีพและที่สำคัญเนี่ยค่าตัวไม่แพงไม่แพงเวอร์เกินไปนะครับอยู่ใน rate ที่น่าพึงพอใจ40ล้านยูโรบวกกับสัญญายาว5ปีแล้วเป๊ปเองเนี่ยชื่นชมรายานเอ็ดนูริก่อนที่เขาจะลงสนามประเดิมเป็นเกมแรกด้วยซ้ำเขาบอกว่าเขามอง รายานเอ็ดนูริมาปี 2 ปีแล้วและเขาเชื่อว่าเด็กคนนี้มีของเด็กคนนี้จะสามารถเติมเต็มในสิ่งที่แมนซิตี้ขาดได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากใครได้ติดตามฟอร์มรายานเอ็ดนูริตั้งแต่สมัยอยู่กับหมาป่าวูลตันเวเรอร์สครับจะต้องรู้ดีแล้วว่านี่คือหนึ่งในสุดยอดแบ็กซ้ายของเวทีพรีเมียร์ลีกเป็นแบ็กซ้ายที่เล่นบอลฉลาด sense บอลยอดเยี่ยมเติมเกมดี รู้วิธีการวิ่ง รู้จักช่องในการวิ่ง เล่นบริเวณ half space ได้อย่างสุดยอดจ่ายบอลได้คมรับแน่นครบเครื่องอีกคนหนึ่งแถมยิงประตูได้ หวังผลได้อีก และจะเห็นได้ว่าพอเป๊ปมองรยันเอ็ดนูริเล่นบริเวณริมเส้นที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยสีหน้าและแววตาของเขาชัดเจนเลยเขาพึงพอใจในฟอร์มการเล่นเป็นอย่างมากทั้งๆที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นกับเวทีสโมสรโลก ราวกับว่าเป็นแบ็กซ้ายที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน ทุกอย่างไม่ต้องพูดเยอะ รยันเอ็ดนูริปรับตัวได้เร็วมาก แล้วเติมเต็มในสิ่งที่เป๊ปต้องการซะด้วย นั่นคือเป็นแบ็กซ้ายที่เล่นเกมรับที่ดีไม่พอเขายังเป็นแบ็กซ้ายที่ เปลี่ยน character ตัวเองให้กลายเป็นปีกนอกปีกในในเวลาเดียวกันเก่งในเรื่องของการเล่นพื้นที่สุดท้าย ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างเนียนตาทุกอย่างมันดู balance แล้วก็ลงตัวไปหมดเลยดังนั้นนี่คืออีกจุดหนึ่งที่สื่ออังกฤษมองว่าเป๊ปเนี่ยได้ของดีและราคาไม่แพง เป็นจุดที่สื่ออังกฤษมองว่า ถ้าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้อยากจะทะยานไปถึงตำแหน่ง Champion of England ตำแหน่งนี้ก็สำคัญ และต้องเป็นตำแหน่งที่ยืนระยะได้แบบยาวๆมิลอสเคอร์เคสกับรยันเอ็ดนูริต้องแข่งกันในเรื่องของเกมรับรวมถึงเกมรุก จำนวนแอสซิสต์จำนวนการทำประตูมีส่วนร่วมมีบทบาทต่อทีมนะครับดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ไปถึงฝั่งฝันรอติดตามผมมองว่าทั้งคู่ได้ของดีมาร่วมทีมแหมเป๊ปกับกุนซือนั้นอ่านขาดจริงๆกับสิ่งที่ทีมต้องการจะได้จากในตัวแบ็กซ้าย2คนนี้นั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรระหว่างมิลอสเคอร์เคสกับรายันเอ็ดนูริคุณชอบใครมากกว่ากัน ร่วมส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ